ในแง่ของ ตัวผู้นำ สำหรับพรรคใหม่ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นใครและมันจะเกิดอะไรบ้างถ้าชุดเก่ายังอยู่ก็อาจจะจะมีความเป็นไปได้ที่จะใช้แบบชุดเก่าก่อนแต่ว่าถ้าสมมุติว่า
อืม
มันโดนกวาดไปทั้งหมด และเหลือเหลือแต่สสรุ่นใหม่หลายๆคนเนี่ยในความคิดของพี่แมวเองเนี่ยตัวผู้นำของพรรคมันมีผลต่อแบรนด์ ขนาดไหนผู้นำแบบไหนที่จะที่จะเหมาะสำหรับแบรนด์ที่จะสร้างต่อไปสำหรับสำหรับพรรคใหม่ที่อาจจะไม่ใช่ก้าวไกลแล้วเพราะว่า
ครับ
เอ่อก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาแบรนด์ก้าวไกลกับตัวคุณพิธาเนี่ยมันเข้ากัน
ครับ
และมันนำพาส่งไปทั้งคู่ แต่ทีนี้ในเมื่อโจทย์ที่เราไม่มีคุณพิธาสมมตินะสมมติในอนาคตเนี่ยพี่หมายคิดว่าใครที่เหมาะสำหรับแบรนด์
คือคือคือพิธาเนี่ยเป็นปรากฏการณ์เนาะคือจริงๆผมคิดว่ามีคือเท่าที่ผม
แบรนด์นี้
รู้จักเนี่ยจริงๆมีคนเก่งในระดับพิธาอีกหลายคนนะ
อืม
แล้วก็ อาจจะอายุน้อยบ้างอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าผมคิดว่า เขาสามารถขึ้นมาทดแทนกันได้แต่เพียงแต่ว่าผมคิดว่าช่วงนี้มันยังไม่ใช่จังหวะที่เขาจะเขาเรียกนะฉายแสงความเป็นสตาร์ของเขาแบบ
อ่าอ่า
อย่างเช่นคือผมคิดว่าอย่างอย่างถ้าเราดูกลับไปดูที่คุณพิธาใช่ไหม เราก็จะรู้สึกเลยว่า พิธานี่เขาจะฉายแสงแบบโค้งสุดท้ายนี่แบบ
อืม
เออ
ก็เรียกนะ
ใช่มาแบบเด่นอะในช่วงโค้งสุดท้าย
มากๆมาเด่นซึ่งซึ่งผมมองว่าการที่พิธาฉายแสงในคราวนั้นเนี่ยหนึ่งมันถูกเวลา แล้วมันมีพื้นที่
อืม
อืม
ถูกไหมฮะ
ครับ
คือวันนั้นเนี่ยผมจำคือตอนนั้นนะผมจำได้ว่า คือพิธาใช้ทุกเวทีของการดีเบตฉายแสงให้ตัวเอง
อ่าใช่ใช่
อืม
ใช่ไหมฮะที่ผมคิดว่าผู้นำรุ่นใหม่เนี่ยคงคงไม่ได้ต่างจากสิ่งที่พิธาจะต้องหมายถึงว่าบทบาทอ่ะคงจะทำเหมือนกับพิธานี่แหละในฐานะ จะต้องนำพรรค
อืม
จะต้องนำความคิดของพรรค
อืม
ไปสู่สาธารณชนเนี่ยผมคิดว่าไม่ต่างแต่เพียงแต่ว่าจะเป็นใครเนี่ยผมคิดว่าก็เดี๋ยวเขาก็คงเลือกกันข้างในนะ
อืม อืม อืม
อืม
แต่ผมคิดว่าก็มีหลายๆคนที่ที่น่าสนใจ อย่าอย่าอย่าเพิ่งด่าผมนะคือจริงๆผมก็
<laughs> เป็นความคิดเป็นความคิดเป็นความคิด
ผมผมผมจริงๆผมเมื่อเมื่อเมื่อไม่นานมาเนี้ยผมลงไปลงไปพอดีไปงานที่สงขลาแล้วผม
ถกเถียงแลกเปลี่ยนกันได้ ครับ
อ่า
เจอไอติมโดยบังเอิญ
อ่าคุณพริษฐ์เนี่ย
อ่า
อ่าผลิตเนี่ย
นะพริษฐ์วัชรสินธุ์เนี่ยอ่า
เฮ้ยผมมีความรู้สึกคือนี้ผมพูดเลยนะ ผมเดินคุยกับไอติมมาเนี่ย เฮ้ยผมมีโฮปอ่ะ ผมอยากเห็นเห็นนักการเมืองอย่างเงี้ยเห็นนักการเมืองรุ่นเนี้ย
อืม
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 แล้วผมเชื่อในความเป็นผู้นำเขาด้วย
อืม
ก็ได้แต่ภาวนาไม่ให้โดน
สสัมผัสได้
อะไรนะไอติมแต่ว่าผมผมมีความรู้สึกว่าคนรุ่นอย่างไอติมเนี่ยมีน่าสนใจหลายคนหรือแม้กระทั่งสสเท้ง
อืม
อืม
แต่สสเท้งอาจจะเข้าข่าย
อ่ะไม่เป็นไรคือเบนจาผมว่าก็น่าสนใจเขาก็มีความเป็น
สี่สิบสี่คนอ่า
leadership แล้วก็สามารถที่มีความเข้มแข็งนะเบนจานี่ผมเท่าที่ผมดูมาหลายๆครั้งเนี่ยเขามีความเป็น
อืม ครับ
leadership
เออ
ถูกไหมเขาสามารถสามารถนำพรรคสามารถสื่อสารจิตวิญญาณของพรรคสื่อสารเจตนารมณ์ของพรรคซึ่งผมคิดว่ามีอีกหลายคนซึ่งเอา
ครับ เออ
เอาวันนี้เราอาจจะยังมองไม่เห็นในความเป็นตัวตนเขาแต่ผมคิดว่าในอนาคตเดี๋ยวเขาก็ค่อยๆฉายแสง
อ่า
อ่
ขึ้นมา
คุณสมบัติที่สำคัญที่สุดของคนที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำก้าวไกลพี่ว่าคืออะไร
า
คือหนึ่งคือต้องมีความเป็นเป็นผู้นำแล้วก็สามารถเขาเรียกนะ เอ่อ คือพูดให้มันมีวิสัยทัศน์ได้ถูกไหมคือนำพา
อืมพูดแล้วคนเชื่อ
คือพูดให้คนเชื่อก็ไม่อยากใช้คำว่าพูดให้คนเชื่อเลยคือหมายถึงว่าสามารถนำพาวิสัยทัศน์
อืม
ของพรรคเนี่ย ไปสู่ความคิดของประชาชนได้ไปปลูกความคิด
อืม
ในความคิดของประชาชนได้
อืม
ถูกไหมผมว่าอันนี้สำคัญนะมันไม่ใช่เกี่ยวกับหล่อหล่อหล่อก็เป็นบุญภาวาสนานะ
ครับ เป็นส่วนประกอบเป็นส่วนประกอบ
ผมว่าเป็นส่วนประกอบแต่ผมคิดว่าเรื่องหนึ่งคือผมคิดว่า เฮ้ยเวลาเราเขาพูดกับเราเนี่ย เรารู้สึกไหมว่าเขาเป็นคนที่มีวิสัยทัศน์
อืม
อืม
ผมว่าอันนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญแล้วที่สำคัญคือก็ต้องมีความกล้าหาญ แล้วก็ต้องมีจริยธรรมที่มันมากกว่าชาวบ้าน คนอื่นเพราะผมว่าอย่างที่ผมบอกว่าความเป็นนักการเมืองอ่ะ คุณไม่ใช่แค่สินค้าปกติที่มาให้ประชาชนเลือกซื้อบนเชลฟ์เฉยๆนะ
ใช่มันมีความน่าเชื่อถือด้วย
อืม
มันทั้งหลายๆเรื่องเพราะว่าจริงๆบทบาทของนักการเมืองมันมีหน้าที่เกี่ยวพันอะไรกับ ประเทศนี้ตั้งเยอะแยะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องแบบ
อืม
แต่แน่ๆเรื่องแรกเลยคือคุณก็ต้องมีวิสัยทัศน์
อืม
อืม
ที่จะเขาเรียกนะ นำเสนอต่อประชาชนหรือแม้กระทั่งคุณจะไปเป็นนายกรัฐมนตรี คุณก็ต้องนำพาไอ้ความคิดอย่างเงี้ย
อืม
ถูกไหมนำไปสู่เรื่องของนโยบายไปสู่เรื่องของอะไรต่ออะไรที่
โอเค
ที่สร้างเขาเรียก imagination ให้กับชาติได้
ดูคลิปจบแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะครับ